ของพี่น่าจะบักอะแต่พี่เข้าใหม่ก็น่าจะอยู่แรงอะไรอยู่เนี่ย
ก็น่าจะแรงแปด
ตอนนี้คือคนหันมา stream เกมเยอะมาก ดารงดาราก็หันมา
เพราะว่า
stream เกมเต็มเลย
เขาว่ากันไงวันนั้นเห็นโฟกัสมันเล่นด้วยนะ
ว่างอยู่บ้าน
รู้จักโฟกัสปะ
เห็นเยอะอะ
ใครอ่ะ
เออ
เห็นเยอะมากเลย
ก็แก๊งแฟนฉันไงโฟกัสอ่ะ
เอาไป
ใครอ่ะ
ไม่รู้จักโฟกัสอีกแล้ว
อืม โฟกัสจิรายุ
ไม่รู้จัก
เอ็กแฟนฉันน่ะ
ไม่รู
ใช้่ เอ็งไม่รู้จักแฟนฉันหรอ
จริงดิ
ไม่รู้อ่ะ
วันนั้นจะเห็นใครร้องเพลงมันอยู่เลย
ก็ โอเยโอเยโอเยนะ
อ๋อ
เออ นึกออกปะที่เป็นคู่กับไอ้แจ็ค
รู้ รู้แล้วรู้แล้ว
ก็
อ่ะ
โอ
นี่ไง
คู่กับไอ้แน็ก
้
อ
อ่ะ
ย
ี น้อยหน่าไง
คู่กับไอ้แน็กอะ
ไอ้ตรุษจีน
น้อยหน่าน้อยหน่าไงน้อยหน่า เออเอาสิเจอเข้าไปสิ
เฮ้ยไม่ได้ใส่กีบเอามานานแล้ว
อย่านะ
อย่านะอย่านะ
อย่านะมันเป็น concept นะ
คอนเซปต์เราตอนนี้
ใช่นี่คือ concept ของแก๊งเรา Power Ranger
Power Ranger
อ๋อ จอยพี่แบตหมดน่าจะได้เกมนี้คือท้ายหรอก
เหมือนกันนี่ก็ไปแล้วเกมสุดท้ายแล้ว
เออ
ไม่ได้จอยเดี๋ยวลืม
เที่ยงคืนแล้วนะ
ไอ อีกจอยหนึ่งก็เล่นไม่ได้เล่นได้จอยเดียวละเด็ดบา
เฮ้ยชิบหายแล้ว
โอ้โห
โมลีเหรอ
ใช่
เอ้ยเกมสุดท้ายใครจะเป็นคนแรกวะ
น่าจะ ไม่เกมอะไร Power Ranger เลยนะเมื่อกี้
เปล่า
สี่คนอ่ะ
โมน่าจะเป็นโมลีแล้วแหละพี่ว่า
ใช่เพราะเกิดแยกกันแล้ว
ใช่
พี่เอกพี่เอกได้แคปไปไหมเมื่อกี้
ไม่
เออ จบ
ไม่มีใครทำเลย
นั่งดูอย่างเดียว
นิสัย เมื่อกี้ออกเกมมาก็พาคุยก็เลยลืมเลย
ตายตั้งแต่ห้านาทีแรกอ่ะ
ใครปรับหกสิบนาทีไว้อะก็กดไปเลย
ก็อยู่บ้านเล็กนะ
ใช่ถ้าหกนาทีก็ทัน
ไม่ได้ปรับปรับแค่สิบห้า
ผมแค่สิบห้าเหมือนกัน
นี่ก็ปรับสิบห้า
สามสิบนาทีก็ทัน
ไม่ทันแล้ว
มันก็ไปปรับเลยก็ก่อนจะก่อนจะนี้ก็พอจบเกมนี้ก็ไปปรับสิ ปรับให้มันสามสิบนาทีแล้วก็กด
ทำไมอีการบินตรงนั้นอะ
ผีไปไงเมื่อกี้อะผ่านหน้าพี่ไปแฟบ
ตัวอะไรอะ
ตัวอะไรอะตรง
โอ้ยไอ้หยอย
ไม่เห็น
มีโทเทมแกะให้หมดเลยนะโทเทม
ไอ้เป้า
หยอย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 
ใครเจอโทเทมแกะให้หมดเลยนะ
หยอยเจอผมแล้วอ่ะ โมลี่ด้วยอ่ะ
เพื่อยากอยู่ในอีหย่อยเนี่ย
อย่าลากมาดิ
ไม่รู้อยู่ไหนอะ
ปั่นอยู่เนี่ย เล่นอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างล่าง
ไปเล่นบ้านเล็กเลย
เออ พี่อยู่ในป่าไม่ใช่เล่นเลยเล่นในบ้านเลย
นี่อยู่แมทเนี่ยแมทตรงบ้านบ้านบ้านหลัง
แต่เราไปลงอะไรไม่ได้อยู่
ๆมันดักหน้านะเมื่อกี้ เฮ้ยพันหนึ่งเลยสิ
อืมใช่ปั่นไฟโคตรไวอ่ะ
เนี่ยนี่ปั่นเองอ่ะคนเดียว
โอ้ ได้เครื่องเดียวเอง
อุ้ย
นี่ปั่นอยู่บ้านเล็กนะ E F
<laughs> หวัดดี
ไม่ไม่รู้จักมึง พี่เอกอยู่ไหน อ๋อนี่
ออกขวา
สวัสดีบู
บอกว่าออกขวาเลยเครื่อง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปปั่นฝั่งนู้นบ้าง
พี่เสกเหมือนจะอยู่ใกล้มากเมื่อกี้
ไอ้หยอย
บนบ้าน
ยังไม่หลุดอีกเหรอ
บนบนบน
หย่อยไปบนบ้านอ่ะเมื่อกี้อ่ะเข้าบ้านไปอ่ะ
ไอ้หยอย
ไม่ใช่ เอฟลากออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
เอ้ยมาแล้ว
<laughs> หวัดดี
โคตรเร็ว โคตรเร็ว
<laughs>
ตามใครวะ
ทุบเครื่องทุบเครื่อง
ทุบเครื่องทุบเครื่อง
ลงไปแล้ว
ไม่เห็นเฉย คือกูเนียนมากมั้งเนี่ย
เอ้ยเห็นพี่เฉย
พี่กอล์ฟขึ้นมาฮิวให้หน่อยเอ้า
เอ้ยดักหน้า
โอ้นี่เล่นต้องนานอ่ะไม่ล้มอ่ะ มีคนโดนโมลี่แล้วมีคนโดนโมลี่แล้ว
มันไปเรื่อยอ่ะ ข้างล่างมันวิ่งติดง่ายอ่ะ
เอฟเอฟลงมาลงมาลงมา หน้าประตู เอฟ
หน้าประตูเหรอ
ฝั่งฝั่งหน้าประตูฝั่งหน้าประตูนี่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 
ห้องวีปะเนี่ย
ตรงนี้โดดไม่ได้นะ
ไม่มีห้องมีนี่นี่
มันไม่เห็นทางออก มันไม่เห็นทางออกเฉย หลุดนะเนี่ยหลุดนะเนี่ยอ่ะหลุดนะเนี่ย
เอาพี่มานี่
เอฟอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างหลังพี่เนี่ยอยู่ตรงหน้าประตูเดี๋ยว
โอเค
เอาหลุดเหรอ
อืมอืม
หลุด
มันหลงเหรอ
ใช่มันออกมันหาทางออกไม่เจอ เดี๋ยวเราไปปั่นข้างบนนะ โอเคไหม
ฮะ
พิงค์ อีชมพู
ปั่น ปั่นบนใช่ไหม ตามเพื่อนแล้วพี่เอกหลุดแล้วเอ้า
อ่าใช่ โอเค
เออ
ไปนอน
อะไรอ่ะครับ คลิปนี้เดี๋ยวต้องกดอัดย้อนหลังสักหน่อยแล้ว
แทนที่ตัวเองเล่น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 อ่ะ
ใช่
เราต้องเอาไปพากเว้ยจากเสียงออกแล้วเอาไปพากเอง
<laughs>
ใช่ใช่จากเสียงออกแล้วไปพากเอง
เอาเพื่อนก็หลุดอีกอ่ะเอา
หลุดกระจายเลยอ่ะมึงจะได้โมลีไข่ไปเนี่ย
อะไรวะเนี่ย ไม่ใช่แม่งตอนท้ายได้โมลีนะมึง
<laughs> ตอนท้ายโมลีหมดขโยงเลย
มันได้เอาโมลิมาปะเนี่ย
เออ เอามา
มันไม่ใช่ผ้า
ทำไมมันแปลกไทยแล้วก็หลุดอ่ะ
มันก็ต้องเป็นโมลีเลย
จะแบบทางไหน
อ้าวนั่นยายเอา
โดนเลย
วะ
แล้ว
นี่นี่แหละนี่โดนแน่บิดเลนเดอร์ตรงนี้
ได้แหละเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วจะเสร็จไหมเนี่ยพี่ <laughs> ระเบิดจังเลยเนี่ย
ทำคอนเทนต์ทำคอนเทนต์ทำคอนเทนต์
ไอ้มันแขวนวะไอ้แขวนเฉย
เอ้ามันไม่แขวนวะ
นั่นอ่ะ
แต่มันไปไกลมากอ่ะเสาใกล้ๆมันไม่ใช้
แขวนแล้วแขวนแล้ว
เอา
หยอย
ใหญ่มันต้องเฝ้านะ
ถอย
เอกมันอ่ะ โซน
หยอยเฝ้าอ่ะหยอย
ใหญ่มันโซน
<laughs> หยอยเฝ้า ช่วยเลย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 ทันทันทัน
เพื่อนก็อยู่ด้วยกันสามคนเนี่ย
ช่วยเลย เร็ว
แยกเลยนะไปไปขวาไม้ขวาดูไม้
<laughs>
มีไว้เป็นล้าน
ตามตามใคร
แต่
ตามพี่เอก เอฟ เอฟ เครื่องนี้ข้างข้างเขาข้างเขา
อะ โอเคเดี๋ยว
ข้างเขาที่พี่เอกลงไป
เดี๋ยวไป เดี๋ยวเตะก็ล้มอีกอ่ะโดนโมลีแน่เที่ยวเนี้ย
เตกล้มไม่ได้แล้วนะเตกโดนโมลีนะ เข้าไปในบ้านอย่างนั้นนะเตก ได้ถุน
รู้ไงมันหลงเขาก็เลยเข้า เฮ้ยชุดจีเผา
อีเพื่อนก็อยู่ข้างบน อีเขาก็อยู่ข้างบนน่ะ
อืม
ไม่ทำงานเลยอ่ะ
เอาแล
นั่นไง
้
ลาก่อน
ว
โดน
เรียบร้อยอ้าว
เฮ้ยมันยังไม่โมแต่แต่ว่ามันไม่ได้เอามาเลย
ไม่ไม่ ไอ้แทงหลังว่าวตลอดอ่ะ
โมโมเหลืองหรือเปล่า
เอ้
เฮ้ย
น่าจะโม
ยไม่เอาออก
เฮ้ย
เหลืองน่าจะโม
มาโบข้างนอก
มันเอาออกมาโอข้างนอกหรือเปล่า
<laughs> เรียบร้
เออ
นั่นไง
อย <laughs>
ออกมาโบข้างนอก
โอเคไปเรารีบปั่นรีบออกกัน
ไปดีกว่าเราพยายามจะโดนแขวน
ข้างหน้ามีเครื่องนึงตรงนี้มีเครื่องนึง
ตรงผมปั่นไว้จะเสร็จแล้วพี่ไปปะ แต่ผมหนีมันออกมาก่อนอ่ะไม่รู้ว่ามันปั่นเสร็จกันไปหรือยังนะ
ไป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  ไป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 
มันอยู่ขอบขอบอ่ะวิ่งล้อๆไปเรื่อยๆอ่ะ
บูได้จากเราไปแล้ว
แต้มที่น่ารักน่ารัก สองตาและตาที่ละพัน
อะไร
ตานี้แปดพัน อีเพื่อนมันไม่ทำอะไรเลยล่ะมาได้แต้มสองพันทำอะไรนะ
อยู่ขอบขอบอะวิ่งไปเรื่อย
อีกี่เผามันไม่ได้ทำงานเลยนะมันบ่นอยู่เนี่ย กี่เผามันไม่ทำงานนะ
ๆจะบอกนะว่าดับไปแล้วอ่ะดับปะ
ยังยังยังไม่ ครึ่งนึงแล้ว มาแล้วอ่ะ
อุ้ย
ตามรอยเท้าไปแล้ว
ลากไปเลยลากไปก่อนลากไปก่อนเดี๋ยวปั่นให้ใกล้เสร็จแล้ว
มีไม้ปะเนี่ย
มันไม่ได้ใช้ ยังไม่ได้ใช้เลย
เพื่อนอยู่ไหนอ่ะ
เพื่อน ในบ้านเนี่ยตู้ข้างบนเอฟอยู่ตู้ข้างบน ตู้ซ้ายมืออะ
ไปเปิดดิ
ได้ยังเอฟได้ยังได้ยัง เออนี่เนี่ยออกมาแล้วนี่ไงจ้าเอเนี่ย เฮ้ย เอไม่ปั่นไฟ เออเอาพี่ไปด้วยดิพี่นอนอยู่นะ
เอฟวิ่งตรงมาเลย
อุ้ย
แล้วผมวิ่งเอาวิ่งตรงมา ได้ไหมอ่ะเดี๋ยวไปบล็อกให้ทีนึง
ตรงไหนอะตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ตรงศพพี่เอกอ่ะแล้ววิ่งขวามาเลย
ศพพี่เอกอยู่ไหนวะ ผมอยู่บ้านเล็กอะ
เองอยู่ไหนอ่ะ อ๋อเหรออีกฝั่งหนึ่งของบ้านเล็กอ่ะ วิ่งข้ามมาเลย
เพื่อนเปิดอยู่
ตรงบ้านบ้านล้างอ่ะ บ้านสองชั้นอ่ะ อยู่ไหนวะ พี่เอกเอฟอยู่ไหน
ผมอยู่บ้านเล็ก
บ้านเอฟบ้านฟ้า เนี่ยตรงไปแล้วตรงไปแล้วเห็นประตูป่ะขวามือ
เอ้ยผมมีไดฮาร์ดไม่ใช่หรอ
มันเปิดทั้งสองบานแล้วนะเอฟ
ชิบหายแล้ว
เล่นมาเลยเอฟ โอ้กูเลยยอมเลย
ทำไมมัน
จริง
<laughs> ทำไมมันไม่มาล้มอ่ะ
อ่า
<laughs> เฮ้ยผม
ขับมาแบบนี้พักทำไม
เออใช่ครับแล้วกูว่าแม่งบนเขานี่เลย เฝ้าแล้วด้วยเชื่อกูดิ
ยืนให้มันฟรีเถอะ ยืนให้มันฟรีเถอะได้แบบเนี้ย
ใช่ใช่จริง นั่นไงตู้ได้เลย
โอเคไปอะไร
รู้จักปาฏิหาริย์เปล่า
เจอกันใหม่
พี่มาเลย เฮ้ยมันขึ้นมาว่ะ
เพื่อนอยู่ไหน
เพื่อนกำลัง
มันลงไปยัง
มันลงมาแล้ว เสียงหัวใจหายแล้วมันอยู่บนบ้านมันอยู่บนบ้าน
อื้อหือ
ไอ้หย่อย
เจอกูแล้วไหมล่ะ
อย่าล้มนะอย่าล้มนะ เพื่อนเร็วเพื่อน สวย
ไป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 
Run.
ไปนู่นไปนู่น ไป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 
ใจหาย โดนไหมนะเอ้า
โดนโดน
ได้ทำไหมล่ะ
ออกได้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 
อ๋อ <laughs>
ผีเอ๋อเลยอ่ะยืนมองเอ๋อเอ๋อเลย